ตังอะไรของแกพี่จวน
ก็100ที่กูฝากมึงไว้อะ
อ๋อ ตัง100น่ะเหรอก็เพียงใจให้พี่จวนไปหมดแล้วจ้ะ
ยัง
ก็ฉันให้พี่ไปหมดแล้ว
ยังไม่ได้ให้
เนี่ยแสดงว่าพี่เนี่ยต้องลืมแน่ๆเลย
ไม่ได้ลืมแต่จำไม่ได้
พอกันนั่นแหละเดี๋ยวฉันจะทวนให้ฟังนะพี่
เออ
เมื่อเช้าวานพี่นำเอาจากเพียงใจไป
เออ
40และตอนเย็นก็มาไปอีก60ไม่ครบ100หรือไง
และแบงค์ร้อยกูละอีเพียง กูฝากมึงไว้แดงๆเลย
ก็แบงค์ร้อยน่ะเพียงใจเอาไปแตกจ้ะพี่
เอ้า อีนี่
ทำไม
ยังไงล่ะมึงอะ ให้แบงค์ร้อยมาฝากไว้ดีๆเอาของกูฟะแตกซะแล้วนะ
นี่แกดีปัญญาอ่อนหรือไงฮะฉันบอกว่าฉันให้แกไปหมดแล้ว
ยังไม่ได้ให
ฉัน้ให้ไปแล้ว
ก็มึงทำของกูแตกมึงก็ใช้ดิ
แกนี่ประสาทดีหรือเปล่าฮะ
ภาษาไม่ดีแต่กูไม่ค่อยเต็ม
แกนี่มันปัญญาอ่อนจริงนะพี่จวน
พบกับดาวตลกน้องบาส
กูไม่ได้ปัญญาอ่อน
แกนั่นแหละฉันบอกว่าให้ไป
ครับ
มึงอะไรขี้โกงกูว่ะ
หมดแล้ว แกนั่นแหละขี้โกงแกจะไปขี้โกงได้ยังไงก็ฉันให้แกไปหมดแล้วแกจะไปขี้โกงได้ยังไงล่ะ
มึงอะไรขี้โกงขี้โกงกูว่ะ นิสัยของมึงอะทำด้วยอะไรวะ
โอ้โหแกนี่ใส่ดีตายเลยมั้ง
โอ้โหมึงอะชอบขี้โกงกูว่ะ
ก็ฉันบอกว่าฉันให้พี่ไปหมดแล้วพี่จะมาขี้โกงฉันได้
มึงก็เห็นใจ
เฮ
ยังไงล่ะ
พ่อบ้างอะ
้ย มึงทะเลาะอะไรกันเนี่ยฮะมึงพี่น้องกันหรือเปล่า
ก็ พ่อ
ทะเลาะกันทุกวี่ทุกวัน
พ่อ
กูกำลังนอนเนี่ย
พ่อ มึงมาก็ดีแล้ว จัดการให้กูหน่อยได้ล่ะ
ไอ้โจรกูพ่อมึงนะ
ฮะ
กูพ่อมึง
เป็นพ่อเหรอ
เออ
ขอโทษ นี่
มันเรื่องอะไรกันล่ะลูก
จัดการให้หน่อยข้ามาฝากตังค์กับอีเพียงไว้100พอข้ามาเอาคืนมันไม่ยอมให้
มันไม่ยอมให้เพียงแล้วทำไมไม่คืนตังค์พี่ไปล่ะลูก
เออ
พ่อจ๋าพ่อฟังเพียงใจก่อนนะจ๊ะพี่จวนนะเข้ามาฝากตังค์ไว้ก็จริงแต่เมื่อเช้าวานพี่จวนนะมาจากเพียงใจไป40แล้วตอนเย็นก็มาไป60ไม่ครบ100เหรอจ๊ะพ่อ
มึงก็เอาจากอีเพียงไปแล้วแล้วมึงจะมาเอาอะไรอีกอะ
และแบงค์ร้อยค่ะละพ่อ ยังไม่ได้คืน
แบงค์ร้อยยังไม่ได้คืน
ยัง
และแบงค์ร้อยพี่หายไปไหนอะ
ก็แบงค์ร้อยน่ะเพียงใจเอาไปแตกจ้ะพ่อ
อ้าวอีเพียง ยังไงมึงก็ต้องใช้พี่มึงอยู่ดี
ทำไมอ่ะ
ขนาดกูมาเมื่อเย็นไปกินหอยทอดทำทางหัวแตกยังต้องใช้เขาเลย
แกเนี่ยเนี่ย้พ่อฉันเนี่ยพอจะรู้แล้วว่าพี่จวนน่ะโง่ติดใคร
โอ ก็จะโง่ติดใครละเพียงมันก็ต้องโง่ติดพ่อสิลูก
ดีพ่อช่วยเป็นเพื่อนโง่หน่อย มันเวิ้งว้างเนาะ
นี่พ่อจ๋าพ่อน่ะจะมาเข้าข้างพี่จวนอย่างนี้ไม่ได้นะพ่อนะยังไงเพียงใจก็ไม่ให้เงินพี่จวนหรอกจ้ะ
เฮ้ยมันไม่ยอมให้
มึงไม่ให้กูแน่ใช่ไหม
ก็ไม่ให้นะสิ
ถ้าเกิดมึงไม่ให้กูนี่เดี๋ยวกูขอประกาศออกใหม่ดังๆเลย
ทำไมวะ
ถ้าเกิดมึงไม่ให้ตังกูวันนี้นะกูจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละดูซิคนข้างในจะออกมาเล่นได้ไหม
เดือดร้อนคนในโรงเลยไหมไปเกมเครื่องไม้เครื่องมือเลยมึงไป
รู้แล้ว
โอ้โหเฮ้ยใครพ่อลูกเว้ย
กูพ่อมึงนะ
โวยวายจริง
ได้ตังค์แล้วครับไปแล้วครับไอ้จวน
ไอ้นี่
พ่อจ๋า
หายไปพักหนึ่งครับ
เพียง
จ๋าพ่อ
อยู่บ้านก็เกียมมีดเกียมเกลือให้ดีนะพ่อกลับมาได้สัตว์
ได้เลยจ้ะพ่อ
เหมือนคิดอะไรได้บางอย่างครับ
มาแล่หนังแล่เนื้อแกไว้กิน
ใจเย็นจ้ะพ่อเดี๋ยวพี่ใจทำกับข้าวอร่อยอร่อยไว้รอ
ย้อนกลับมาอีกแล้ว
เออไม่ต้องห่วงเดี๋ยวได้สัตว์มัน
พ่อเลยนะ
อ้าวมึงไม่ไปเก็บเครื่องไม้เครื่องมือเลยจวน
หาตังค์อยู่พ่อ
หาตั้งอะไรวะ
ก็ที่ข้ามอยู่100อีเพียงใช้มา100ก็ต้องเป็น200ทำหาที่ไหนสัก100ไม่รู้เนี่ย
สมน้ำหน้าไม่ต้องมาทวงฉันอีกเลยฉันให้ไปแล้วนะ
คนอย่างมึง ไป
ไม่มีใคร
ไม่มี
พ่อ
เจอเลย
ใครเจอ
จ๋ารีบไปรีบกลับนะพ่อ
ฟ้าบายดีละเพียง
จ้า
สั่งให้เพียงใจลูกสาวนะเฝ้าบ้านสองพ่อลูกพานจอมไกจวนลูกชาย ออกล่าสัตว์ส่วนทางด้านราชบุตรฝันชัยครับตอนนี้อยู่ในร่างของม้าทอง
แล้ว
หมดโอกาสครับที่จะเข้าเมืองหลวงต้องเที่ยวท่องตามป่าตามเขาก็เรื่อยไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ และแล้วสองพ่อลูกครับ ก็
มาไอ้จอยอยู่ตรงนี้เลย
เดินทางเข้าป่าครับ
นี่นั่งนี้เลยมึงเห็นหนองน้ำตรงนู้นไหมนุช สัตว์มันจะผ่านไปกินน้ำตรงนู้นประจำเพราะตรงนี้มันเป็นสัตว์ผ่านที่สัตว์ผ่านมึงเห็นรอยเท้าปะล่ะ
เหรอ หนองกินได้ด้วย ฮะ
กูพูดถึงหนองน้ำ
อ๋อ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำ นึกว่าหนองกินได้
เกี ยมเลยเกียมเลย
ฮะ
โอ้ไอ้แถวเนี้ย
เกียมเลย
กูมาหากินประจำ
ในขณะที่สองพ่อลูกกำลัง
หากิน แกเป็นสัตว์ไง
คุยกันอยู่ครับมาเลยครับ
เป็น
เป็นสัตว์
มาทอง
เป็นสัตว์
หันมาเห็นสองพ่อลูก
สวัน
ทำท่าเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก <laughs> โอ้เอาแล้วครับ
เขาชอบหมา
พูดยังไม่ทันกับใครเลยเห็นไหมมาตัวเองแล้วมา
เฮ้ยหมาตัวหนึ่งแล้ว
เอางี้ มึงทำบ่วงคอยเลยเดี๋ยวกูวิ่งตอนให้
ฮะ ทำบ่วง บ่วงไม่ใช่บ่วงธรรมดาด้วย
เดี๋ยวกูทำบ่วงเลยทำบ่วงนะ เร็วๆก็
ให้โจรลูกชายทำบ่วงคอยดัก ตาพ่อเป็นคนไปต้อนเสียงตาพ่อร้องเรียกลูกชาย
ไอ้จวนเว้ย
อะไร
ไปเว้ยจวนไปเว้ย
ไปวัวเดี๋ยวกูเก็บแม่มอีกอะ
ด้วยความฉลาดครับโดดข้ามบ่วงเพลว
ไปเว้ยจวน
ไปครับตาพ่อก็หลับหูหลับตาวิ่งตอนมา ไอ้จวนดึงครับ ไอ้นี่ก็หลับหูหลับตาร้องเรียกพ่อ
ได้มาแล้ว
ไอ้จวนไอ้ชิบหายอยู่ดิ อะไรของมึงอ่ะ
อะไรแกล่ะ
มึงอะไรของมึงอ่ะ
อะไรอ่ะ
มึงอ่ะ
แกอะไรอ่ะ
ก็มึงมาดักกูไหมมึงไม่ดักม้าล่ะ
ทำไมน่ะเป็นคนดีๆไม่ชอบอยากเป็นม้าไง
กูกวดม้ามาติมึงไม่ดักม้าเลยจวน
ไม่มีสักตัว
ไม่มีหาเลยล่ะ
ไปต้อนมาใหม่เลย
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
ไปต้อนมาใหม่เลย ไปใหม่เลย ไปเลย
มึงก็ไป
ไป
กูอีกสองรอบแล้ว
บอกให้ไปเลยไปเลย
กูเจ็บมะนาวแล้ว
ไปไหนก็ไปเลย
ใช้ตาพ่อไปอีกแล้วครับ
ไปยังไม่ไปอีก
ไอ้ลูกที่ผาย
ขอบคุณคุณหมูกระทะร้อนครับมอบรางวัลให้กับคุณเปิงพร้อมด้วยโฆษก
ไอ้โจร ไปเว้ยโจรไปเว้ย
ไปโวยแล้วครับ มาแล้วครับตอนนี้ม้าวิ่งวนก่อนครับ ให้จวนไปรับรางวัลก่อน กราบขอบคุณพี่น้อง ที่มาจาก เขตอำเภอท่าเรือครับ โอ้โห วันนี้เดินแอคทั้งคืนนอนไม่หลับเลยเว้ย ไม่อยากดักสัตว์แล้วครับ
ไอ้โจร ไปเว้ย
อย่าเรียกมากกูมีแบงค์ร้อย
บอกอย่าเรียกมากูมีแบงค์ร้อยแล้วตอนนี้ เอาเลยครับ
กูแอค
และแล้ว
เอาสักที
ม้าก็ติดบ่วงเมื่อม้าติดบ่วงมันก็ต้องดึงไอ้จวนกระเด็นกระดอนครับ แต่พ่อ วิ่งตามม้าครับเห็นไอ้จวนถูกม้าวิ่งดึงแต่พ่อก็วิ่งตามวนอยู่เนี่ย
ไอ้โจรจับมาไว้ จับมาไว้ก่อน
ก็เร็วดิชิบหาย
โอ้
มึงดึงไว้ก่อนดิ
ก็จับมาดิ
มึงก็ดึงไว้ก่อนดิ
เห็นท่าไม่ดีครับไอ้จวนลูกจะตายโดดจับมาเฮ้ยจับ
ไอ้จิ๊บ
เอาเลยครับนี่
ไอ้โจรมาตัวเลย มาตัวเลย
มาตัวเลย
เออเร็ว
รีบมัดตัวครับสั่งไอ้จวนมัดตัวพี่น้องคิดดูสิครับ เมื่อมัดคนติดกับม้าม้ามันก็ต้องดิ้นด้วยความรำคาญครับ
จับไหมอะจับหมาไม่ได้
เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ตำรวจ
แล้วเข้า
เอาครับ โอ้โห ถ้าทำยังไงครับ
อะไรมึงเนี่ยจวน
อ๋อ
แล้วมึงมาพัดกูรวมกับม้าทำไมล่ะ
แกบอกให้มัดตัวมัดตัวข้าก็มัดตัวแล้วอะ
มัดตัวม้าไม่ใช่ตัวกูอันนี้ใหม่เลย
เอาใหม่ครับ
เอามาช่าไม่ได้ไง
คราวนี้มัดขามั้ง
อะ
มัดขา
ขาไหน
มึงไม่รู้จะขาไงเนี่ยขาเนี่ยไอ้ควาย
โอ้โห นี่ครับ
จิ๊บหายเหนื่อยแล้วเนี่ย
ชักเหนื่อยครับนี่
ใช่ไหมล่ะ ก็ขอโทษ
สั่งให้จวนมัดขาด้วยความซื่อของลูกชายครับ
มึงมันโง่ติดใครวะ
เอาเชือกมัดขาตาพ่อ
เดี๋ยวมึงอ่ะ
เสร็จแล้ว
เมื่อเสร็จแล้ว ปล่อยม้า
ไอ้จวน
ม้าก็วิ่งวนครับให้เชือกพันครับโอ้โห เอาเลยครับโอ้เห็นม้าดึงพ่อล้มกิ้งล้มหงายครับ
ไอ้จวน ไอ้จวนดึงมา
เอาไอ้จวนร้องด้วยความเป็นห่วงพ่อ
ไอ้จวน ไอ้จวน ไอ้จวนไอ้ชิบหาย
โอ้
ไอ้จวน
ไม่งั้นพ่อตายแน่ถ้าไอ้จวนไม่จับม้าครับ
ไอ้จวน ไอ้จวนดึงมา ไอ้จวนไอ้เหี้ย
จับม้าปุ๊บ กลัวพ่อจะตายครับ
ไอ้จวน
แต่พ่อยังไม่หยุดดิ้นด้วยความสงสารพ่อครับไอ้จวนเข้าไปสะกิดพ่อหยุด
ไอ้ดึงกลับไปบ้านเลยจวนไปฆ่าบ้านดีกว่า
ไปค่าบ้าน
ฆ่าบ้าน
ค่าบ้านไม่ได้จ่ายอ่ะ
กูพูดถึงดึงม้าไปฆ่าที่บ้าน
เหรอ ก็ไม่บอก
ไอ้จวนพยายามดึงม้าครับพี่น้อง ม้าก็ไม่ยอมลุกขึ้นเดิน
มา เด้อ
นี่มึงปัญญาอ่อนไหมนะฮะมึงปัญญาอ่อนเนี่ย
เดี๋ยวก่อน เก่งเล็กเก่งน้อย มึงเป็นไรอ่ะ
พยายามครับนี่เป็นไง โอ้
เห็นเงินไม่ได้
และแล้ว พานจอมกับไอ้จวนลูกชายสมมุติว่าตอนนี้พาม้าทองมาถึงที่บ้านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พ่อ แกไม่น่าใช้นามสกุลเดียวข้าหรอก
อะไรอ่ะ
แทนที่จะไปเดินหน้าม้าม้าไม่เห็นคนมันจะได้เดินช้าลงนี่แกไปเดินข้างหลังม้าม้าไม่เห็นคนก็ลากข้าแต่ห่าเลยเจ๊
ไอ้เจอกูเดินตามมึงทันก็ดีแล้ว
ฮะ
งี้มึงจับม้าเลยเดี๋ยวพ่อไม่แทงคอเอง
เอาไม่แทงคอเลย
เออ
แทงคอม้าน่าจะแทงคอข้า
หวังจะเอามีดแทงคอมา เพียงใจลูกสาวครับ
พ่อ พ่อจ๋าพ่อทำอะไรเนี่ยจ๊ะพ่อ
ออกมาทักท้วง
โถ
ไม่เห็นไงเนี่
มา
กลับ
ยกำลัง
ทอง
มาก็ไม่บอกเพียง
ทำอะไรเนี่ย
หันมาเห็นเพียงใจครับ
ใจเลยนะพ่อเพียง
เอาแล้วครับ
พี่จวนดึงไว้พี่จวน
หยุดวิ่งอีเพียง
แกก็ดึงไว้สิพี่หมา
ไอ้ห
หยุดวิ่งสิอีเพียง
มันตามฉันเนี่ย แกก็ดึงไว้เลยพี่จวน
หนูจะแกล้งพี่เขาลูกเฮ้ย
อีเพียงหยุดวิ่ง
ไอ้หมาลามก แกก็ดึงไว้สิพี่
ไอ้หนูจะแกล้งพี่เขาลูก
เดี๋ยวหยุดวิ่ง ไอ้นี่จะไม่เห็นตัวเมียได้ที่ไหนแล้ว
โอ้โหดูแต่พ่อวิ่งอยู่นั่นเอง เฮ้ย
พ่อ
พ่อแกเป็นอะไรเนี่ย
พ่อ พ่อมึงตายเหรอ
ยัง
พ่อจ๋า
ไม่เป็นไร
พ่อจะทำอะไรเนี่ยจ๊ะพ่อ
อ้าว กำลังฆ่าม้าที่เพียง
พ่อจะฆ่าม้า
เออ
พ่อลืมไปแล้วเหรอจ๊ะว่าวันนี้เป็นวันอะไร
ไอ้โจรวันนี้วันอะไรวะ
แล้วเมื่อวานวันอะไรอ่ะ
กูถามวันนี้
แต่ข้ารู้เมื่อวานข้าก็ไล่วันถูก
ไม่ใช่วันอย่างนั้นจ้ะพ่อพ่อลืมไปแล้วเหรอจ๊ะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันพระเพราะว่าทุกวันพระพ่อไม่ฆ่าสัตว์ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เออเว้ยจวนทุกวันพระกูไม่ฆ่าสัตว์นี่หว่า
วันพระไม่ฆ่าเลย
ตกลงวันนี้กูไม่ฆ่าละ
ไปฆ่าวันเนนเลย
พ่อจ๋า แล้วม้าตัวนี้พ่อกับพี่โจรน่ะจับได้เองกับมือเลยเหรอจ๊ะ
เออพ่อกับพี่จับได้เนี่ยที่นั่งดูเนี่ยไม่ได้ช่วยกูจับเลย ดูใช่
พ่อจ๋าแสดงว่าม้าตัวนี้น่ะก็ต้องเป็นสิทธิ์ของพ่อใช่ไหมจ๊ะ
เออ
ถ้าอย่างนั้นเพียงใจขอนะพ่อนะ
จะขอไปทำอะไรเพียง
ก็เพียงใจน่ะจะขอม้าตัวนี้เป็นเพื่อนเล่นจ้ะพ่อ
อีเพียง
ทำไม
มึงน่ะจะเล่นกับม้า
อ้าว ก็เวลาพ่อกับพี่จวนไม่อยู่บ้านม้าทองตัวนี้น่ะจะได้เป็นเพื่อนเล่นกับเพียงใจไงจ๊ะ
อ๋อ แต่กูกลัวม้าจะเล่นมึงว่ะ
พ่อดูพี่จวนสิ
ไอ้โจรพูดงั้นกับน้องไงน้องเป็นผู้หญิงเนี่ย
ฟังเหตุผลข้าก่อนได้ไหมพ่อเอ๋ย
ทำไม
ก็ข้าเนี่ย เห็นไอ้ม้าตัวนี้มันเป็นม้าป่านะยังไม่คุ้นกับคนเนี่ยน้องไปจับไปต้องมันเนี่ยมันจะเตะจะถีบจะขบจะกัดน้องได้รับอันตราย
ไอ้จวนมันก็พูดถูกนะเพียง
แต่เพียงใจว่าม้าตัวนี้น่ะรู้ภาษาคนนะพ่อ
มันจะรู้ได้ยังไง
พี่จวนพี่นะก็ลองดูม้าให้ดีๆสิจ๊ะ
ไอ้จวนครับ
เพียงที่ไม่บอกกูไม่รู้เลยนะเนี่ย
พอเข้าใจ
โอ้ไอ้ม้าตัวนี้ฟันเหยินมากเลย
เห็นไหมล่ะ พี่ม้าทองจ๋า พี่ม้าทองอ่ะ
เอา
ไม่ทำร้ายคนใช่ไหมจ๊ะ เห็นไหมล่ะ
มาไม่ทำร้ายคนแล้วมาทำร้ายอะไรอ่ะ มึงยังจะเล่นกับมันอีกไงนะฮะ
อะไรจวน
ฮะ
อะไรของมึง
ก็ข้าถามมาว่าม้าไม่ทำร้ายคนแล้วมาทำร้ายอะไร
เออ
ม้าบอก
โอ้
ม้าลามก
ไอ้บ้า ใช่ที่ไหนล่ะ
เหรอ
ม้ามันร้องมันก็ร้องอย่างนี้แหละ เป็นภาษาของม้ามัน
เหรอ
ไอ้แต่ว่าม้าเนี่ยมันจะร้องได้สองอย่าง ร้องอย่างนี้แล้วก็มึงเคยเห็นม้าเห็นนาคปะล่ะ
ม้าแห่นาค
เวลาม้ามันเวลานาคอะขึ้นหลังม้ามันจะเดินระยะทางไกลๆใช่ไหมล่ะเวลาม้ามันเหนื่อยมันจะร้องอีกอย่างหนึ่งมันไม่ร้องยี่ มันร้องอย่างนี้
ฝนยังไม่หยุดลงเม็ดดิ เฮ้ยพ่อแต่ดูท่าทางแล้วมันน่าจะรู้จริงๆ
ทำไมวะ
เดี๋ยวลองถามมันบ้างดีกว่าสนุกสนาน
เออ น่ะ
นะ มา ทำไมเสียงชักต่ำล่ะจ๊ะ มา เอาฮอนจักเม็ดไหม เหมือนเสียงใจแห้ง นี่ ถามได้หน่อยเจ๊หนุกหนาน หน้าพ่อเหมือนศรรามไหม ไม่เหมือน แล้วหน้าพ่อกูเหมือนตาป๊อกไหม ตาป๊อกที่พูดอยู่ข้างฉาก
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนแล้วหน้าพ่อกูเหมือนอะไร
ไม่เหมือนพ่อ ไอ้บ้าบ้า ไปเลย
โอ้เพิ่งรู้วันนี้เองหน้าพ่อเหมือนของแม่เลย
อ้าว พูดปากไปเลยมึงอ่ะ ไอ้นี่พูดแล้วพักคิดถึง ตกลงพ่อยอเพียงใจ
จริงๆนะพ่อ
ไอ้จวนพาม้าไปไว้ในคอกหมู
ฮะ
พาม้าไปไว้ในคอกหมู
ไว้ในคอกหมู อุ้ยเดี๋ยวหมูก็กัดม้าหรอก
หมูที่ไหนกัดม้าเหรอ
ไอ้พ่อจะดู มัน
พี่ก็หาหญ้าหาน้ำให้มันกินด้วยแล้วกันนะพี่นะ
มา ยาขลนกินไหม ยาขลน ยาขลนก็ไม่กิน ยาพะแลกกินไหม ยาพะแลก ยาพะแลกก็ไม่กิน แล้วมึงกินอะไร
โอ้โห ไอ้จวนหันไปหาพ่อเลยครับ
พ่อครับ
อะไรอ่ะ
อ้าวม้ามันจะกินหน้าแก
กินไม่ได้
พ่อมึงไปสนตีนอะไรอ่ะ
กูกลัว
พี่จวนดูม้าดีๆนะพี่
ได้เลย
ไปเลย
รับชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เรา เสียงระฆังดังมาจากวัดต้นสน เป็นสัญญาณให้กับ ม้าทองได้รู้
เสียงระฆัง กังสดาน เป็นสัญญาณ วันพระ ต้องกลายร่างแล้วนะจัง มาถึงวาระแรกเริ่ม เจ้ามาทองพองผุด กลายเป็น มนุษย์ เหมือนเดิม
เมื่อถึงวันพระ8ค่ำ15ค่ำครับพี่น้อง ร่างของม้าทองจะต้องกลับมาเป็นมนุษย์กันอีกครั้งหนึ่ง พบกับพระเอกสุดที่รักอีกครั้งหนึ่งครับรับบทตอนเป็น ราชบุตรฝันชัยนะครับ
ถึงวันพระ ระยะหนึ่งเจ้าขวัญชัย พายพึง มันครับ ได้ยังพึง ประสงค์ ถึงวันพระ8 ค่ำเป็นคนได้3 ชั่วโมง ของข้าพเจ้าขวัญชัย ที่ทำให้เกิดมา มีเพื่อน เป็นคนใจคดอย่างที่ขวัญเมือง ทั้งที่เราสองคนนะ
ไม่รู้ว่าพี่โจรน่ะจะดูม้าให้ดีหรือเปล่า
เป็นเพื่อนน้ำสาบานกัน
ยิ่งไว้ใจไม่ค่อยได้
เพียงใจหวังจะลงมาหา
แต่ไอ้ขวัญเมือง
ว้าย
มันยังทำกับข้าพเจ้าคน
มาพบกับราชบุตรฝันชัยครับท่านผู้
ขโมย
โอ้
ชมที่เคารพ
เข้ามาได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้ว มาทองมาทองมาทองจ๋า
จ๋า
มาทองมาทองจ๋า
จ๋า
นี่แต่คนนี้ฉันลองเรียกหาม้าทองจะมาจ๋าจ๋าจ๋าได้ยังไงเล่า
นี่ เธออย่าเพิ่งเอะอะโวยวายไปสิ ที่จริงแล้วม้าทองตัวนั้นน่ะก็คือฉันเอง
นี่เธอจะบ้าหรือไงฮะม้าเป็นคนคนเป็นม้าพูดจาส่งเดช
แสดงว่าไม่เชื่อนะสิ
ก็ไม่เชื่อนะสิ
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวข้าพเจ้าเองจะเล่าความจริงให้เธอฟัง ขอเพียงให้เธอน่ะมั่นใจ ว่าคำพูด ที่ออกจากปากของพระเจ้าคนนี้นะ มันเป็นความจริงทั้งหมด
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ฉันเนี่ยนะจะลองเชื่อจะลองฟังดูแล้วกัน
ที่จริงแล้วข้าพเจ้าเองให้นามว่าขวัญชัยเป็นราชบุตร แห่งดินจันทคราม ได้ไปศึกษาเล่าเรียนกับท่านหลวงตา ก่อนจะกลับ หลวงตาได้คาถาธนมนต์ แล้วก็คาถาแปลงร่าง ซึ่งเราสามารถจะแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ อย่างที่ใจอยากจะเป็นแต่ไม่ยามใด ที่อยากจะกลับกลายร่างเป็นมนุษย์เหมือนเดิม ก็ให้เอาขันน้ำมนต์ที่ทำเอาไว้ มารดร่างตัวเอง ร่างก็จะกลับกลายเป็นคนเหมือนเดิม แต่ว่าระหว่างทางนะสิ ข้าพเจ้าขวัญชัย ได้กลับกลายร่างเป็นม้าทองตัวที่พ่อของเธอได้จับมา แต่ว่า ไอ้เพื่อนร่วมน้ำสาบานของพระเจ้าขวัญชัย มันกลับเทขันน้ำมนต์ทิ้งสมดสิ้น เป็นต้นเหตุ ที่ทำให้ข้าพเจ้าขวัญชัย หมดโอกาสที่จะกลับกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ตลอดชีวิต เว้นไว้เสียแต่ว่า วันพระ8 ค่ำแล้วก็15 ค่ำถึงจะกลับกลายร่างเป็นมนุษย์แล้วก็ได้เพียง3 ชั่วโมงเท่านั้นด้วย
เอ๊ะแต่วิชานี้น่ะเขาเรียกว่าวิชาอะไรนะจ๊ะ
เขาเรียกว่าเดรัจฉานวิชาจ้า
เดรัจฉานวิชา พ่อน่ะเคยบอกกับเพียงใจ ว่าวิชานี้น่ะเขาห้ามลองไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ถูกต้อง วิชานี้นะเป็นวิชาต้องห้ามมันอันตรายมาก แล้วห้ามมาลองใช้เล่นๆกันหรอก
เขาห้ามลองแล้วทำไมเธอน่ะถึงได้กลายร่างเป็นม้าทองล่ะจ๊ะ
อ๋อ ก็เพราะว่าข้าพเจ้าขวัญชัยนะต้องการที่จะแปลงร่างไปก็เพื่อ
เพราะว่าอะไรล่ะจ๊ะ
สงสัยอะนะ คงจะเป็นเพราะว่าสวรรค์เบื้องบนเนี่ย ท่านโดนบันดาลให้ข้าพเจ้าขวัญชัย มาพบกับสาว ที่ชื่อว่าเพียงใจ สงสัยนะ เราสองคนนะ คงจะต้องเป็นไอ้นั่นกันแน่เลย
ตายแล้วไอ้นั่นอะไรพูดจาให้มันดีๆหน่อย
เอ้า ก็เนื้อคู่ยังไงเล่า
แต่ว่าก็แปลกนะทุกครั้งเนี่ยเวลาที่พ่อจะฆ่าสัตว์เพียงใจน่ะไม่เคยออกไปห้ามแต่ว่าพอมาวันนี้พอพ่อจะฆ่าม้าทองทำไมเพียงใจถึงออกไปห้ามหรือว่า
นึกออกแล้ว
อะไรเหรอ
แสดงว่าความเห็นของเราทั้งสองคนน่ะต้องเหมือนกันใช่ไหม
แหมพูดง่ายจริงเลยนะ
ย้ำเมื่อเธอยิ้มมาสายตาเราปิ๊งกันก็เก็บไปนอนฝันเสียจนพร่ำเพอที่ไม่เคยเห็นใครสวยจับใจเช่นเธอ
สวยจริงหรือเปล่า
เจอคนงามที่ไรหัวใจเป็นสุขอยากให้มองทางนี้นานๆแล้วส่งยิ้มหวานๆอีกสักนิด อยากเขาเป็นเพื่อนใจอยู่ใกล้ชิดอยากเป็นมิตรกับคนสวย
ถ้าหากว่าสองเรานั้นเข้าใจซึ่งกันจะเนิ่นวันนานปีน้องไม่หนีหน้าถ้าหากส่งยิ้มไปให้พี่ส่งยิ้มมาอย่าไปมองชายตายิ้มให้คนอื่นอยากให้มองทางนี้นานๆที่ส่งยิ้มหวานๆอีกสักนิดอยากขอเป็นเพื่อนใจอยู่ใกล้ชิดจะรักสุดชีวิต ไม่คิดเปลี่ยนใจ
จริงหรือเปล่า
จัดเพลงนี้มอบให้แทนผมรักคุณยิ่งกว่าใครครับที่เป็นแฟนได้ขอมานะครับ
ย้ำเมื่อเธอยิ้มมาสายตาเราปิ๊งกันก็เก็บไปนอนฝันเสียจนพร่ำเพอที่ไม่เคยเห็นใครสวยจับใจเช่นเธอเจอคนงามที่ไรหัวใจเป็นสุข
โอ้โห
อยากให้มองทางนี้ นานๆที่ส่งยิ้มหวานๆอีกสักนิดอยากขอเป็นเพื่อนใจอยู่ใกล้ชิด
อยากเป็นมิตรกับคนสวย
ถ้าหากว่าสองเรานั้นเข้าใจซึ่งกันจะเนิ่นวันนานปีน้องไม่หนีหน้าถ้าหากส่งยิ้มไปให้พี่ส่งยิ้มมาอย่าไปมองชายตายิ้มให้คนอื่น
อยากให้มองทางนี้นานๆแล้วส่งยิ้มหวานๆอีกสักนิด
อยากขอเป็นเพื่อนใจอยู่ใกล้ชิดจะรักสุดชีวิต ไม่คิดเปลี่ยนใจ
นี่ครับไปครับอุ้มลูกเขาให้ดีนะสุดที่รัก